สวัสดีครับผมณัชนนท์ครับวันนี้ครับผมมาอยู่ที่หนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีครับผมพามาดูที่ดินนะครับแปลงสวยๆแปลงนี้เลยนะครับผมด้านหน้านะครับผมนู่นเลยมีภูเขาลูกใหญ่มากเบิ่มเริ่มเลยแล้วก็บริเวณของที่ดินแปลงนี้นะครับจะลายล้อมนะครับไปด้วยวิวทิวเขาครับแล้วก็ทางด้านหลังของแปลงเรานะครับห่างไปประมาณราวๆ1กิโลกว่าๆหน่อยนะครับจะเป็นเขื่อนแม่ประจันนะครับผมที่ดินแปลงนี้อยากจะบอกว่าเหมาะสำหรับการทำบ้านพักตากอากาศนะครับหรือว่ารีสอร์ทนะครับรวมไปถึงนะครับสามารถที่จะทำปลูกป่าหรือว่าการเกษตรแบบผสมผสานก็ได้ว้าวทั้งหมดนะครับ23ไร่2งานกับอีก49ตารางวานะครับผมที่จุดเนี่ยอยากจะบอกว่ารูปแปลงเนี่ยสวยมากเพราะว่าจุดเด่นของแปลงนี้นะครับจะอยู่ใกล้กับลิฟวัลเล่รีสอร์ทนะครับซึ่งห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่950 เมตรเท่านั้นแปลงข้างๆของเราครับผมเมื่อกี้ผมสอบถามเขาแล้วเขาเตรียมตัวที่จะทำเป็นสวนทุเรียนนะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้แบบผสมผสานเขาขุดบ่อไว้อยู่ลูกหนึ่งนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายมือทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นสวนมะม่วงอยู่นะครับแล้วเขาก็ล้อมรั้วลวดหนามเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นในอนาคตครับที่ดินแปลงนี้ครับดูดีมีมูลค่าแน่นอนเนื่องจากว่าวิวทิวเขาเนี่ยเห็นได้โดยล้อมเลยนะครับลักษณะของที่ดินแปลงนี้นะครับจะเป็นลักษณะของเนินหลังเต่านะครับผมของเราเนี่ยจะอยู่บนที่สูงเลยนะครับผมแล้วก็ทางด้านข้างหน้าเนี่ยเวลาเรามองไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นภูเขาอย่างที่แจ้งนะครับผมแล้วก็เป็นถนนลูกรังหน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้นะครับจะเป็นทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับซึ่งมีระยะกว้างเนี่ยอยู่ที่190 เมตรครับผมแล้วจากด้านหน้าลึกเข้าไปด้านหลังนะครับไปทางเขื่อนแม่ประจันเนี่ยความยาวเนี่ยอยู่ที่440 เมตรนะครับผมในส่วนนี้ครับด้านหลังอ่ะเขาก็จะพอเป็นเนินหลังเต่าลงไปใช่ไหมครับก็จะเจอลำห้วยเรียกว่าลำห้วยสาธารณะนะครับที่เป็นช่องระหว่างหุบเขานะครับอยู่ติดกับท้ายแปลงของเราเลยแปลงนี้นะครับถนนสาธารณะครับแทบจะล้อมรอบเลยนะครับขาดอยู่แค่มุมเดียวเท่านั้นถือว่าสวยมากๆนะครับผมและตรงนี้ครับทางด้านตัวเจ้าของเขาบอกว่าจะมีทางเขื่อนแม่ประจันครับเขาจัดคลองชลประทานมาทางด้านล่างใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะดึงน้ำนะครับเอาขึ้นมาใช้ประโยชน์ใช้สอยได้นะครับหรือว่าจะแค่ทำเป็นการขุดบ่อนะครับสักไร่หนึ่งนะครับลึกลงไปสัก5 เมตรเพื่อที่จะเก็บน้ำเอาไว้ในช่วงตลอดหน้าแล้งนะครับผมที่แปลงนี้นะครับอยู่ที่ตำบล หนองยาป้องอำเภอหนองยาป้องจังหวัด เพชรบุรีนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาดูที่ดินแปลงนี้ครับการเดินทางง่ายนิดเดียวครับ จากกรุงเทพนะครับทั้งหมดเนี่ย122 กิโลเมตรครับผมวิ่งตามถนนเพชรเกษมนะครับแล้วก็มาแยกตรงถนน 3510 จากถนนเพชรเกษมเนี่ยมาถึงแปลงเนี่ยอยู่ที่ 22 กิโลเมตรแต่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตั้งแต่เส้นถนน 3510 นะครับให้เราวิ่งตรงมาเรื่อยๆมาทางวัดหนองจับโปร่งนะครับพอมาถึงตรงแยกวัดหนองจับโปร่งนะครับก็ให้เราเลี้ยวมาทางเส้นทางวัดเลยนะครับแล้วขับตรงมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะมาเจอกับ ลิฟวิ่ง ไม่ใช่ลิฟวิ่งสิเรามาเจอกับลีฟวัลเล่รีสอร์ทนะครับผมพอสุดลีฟวัลเล่รีสอร์ทนะครับ จะมีทางเลี้ยวขวานะครับให้เราเลี้ยวขวาเข้ามาเลยครับจากถนนลาดยางตรงนั้นนะครับวิ่งเข้ามาจนถึงที่ดินแปลงนี้ครับ950 เมตรเท่านั้นนะครับผมว้าวที่ดินแปลงนี้ครับลักษณะของดินนะครับจะเป็นลักษณะประมาณดินเหนียวปนทรายนะครับผมแล้วก็ในส่วนด้านท้ายที่ว่าติดกับทางลำห้วยสาธารณะตรงนั้นนะครับก็จะมีหินกรวดปนบ้างด้านบนนะครับผมเพราะฉะนั้นและอย่างที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นทางสาธารณะข้างๆที่เราเลยนะครับมีความกว้างนะครับซ้ายมือคือแปลงของเราขวามือนะครับอันนี้คือเพื่อนบ้านนะครับที่เขาเตรียมตัวจะทำสวนเกษตรแบบผสมผสานที่แน่นอนครับมีทุเรียนด้วยนะครับแล้วขอบอกเลยนะครับ ทางด้านตัวชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าทุเรียนที่ได้จากที่นี่นะครับรสชาติเนี่ยเป็นรสชาติเดียวกับที่ป่าละอูเลยนะครับผมว้าวถือว่าเจ๋งมากๆนะครับสำหรับใครที่จะมาอยู่นะครับตรงด้านนู้นนะครับด้านหน้าก็จะเป็นบ้านที่เขาปลูกเอาไว้สำหรับที่พักอาศัยแล้วนะครับเขาเป็นคนกรุงเทพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้นะครับ location บรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับสร้างบ้านพักตากอากาศหรือว่ารีสอร์ทนะครับหรือแม้กระทั่งสวนเกษตรแบบผสมผสานแบบนี้นะครับรีบมาที่นี่ด่วนเลยครับผมที่ดินเนื้อที่ขนาดประมาณ 23 ไร่ 2 งานแล้วก็ 49 ตารางวานะครับในราคาที่ถูกแบบนี้นะครับ เป็นที่โฉนดครุฑแดงนส4จนะครับไร่ละ 230,000 เท่านั้นนะครับผมสามารถที่จะติดต่อ connect เข้ามาดูที่ดินได้เลยเนี่ยทางด้านนู้นนะครับก็จะมีวิวเขาเป็นทิวทิวทิวให้เห็นลายล้อมอีกนะครับข้างๆกันก็มีเพื่อนบ้านอย่างที่บอกแล้วนะครับเริ่มปลูกสร้างบ้านและสร้างสวนแล้วโทรหาผมครับณชนนท์ 0922635563 ครับแล้วก็ฝากกดติดตามข่าวสารข้อมูลต่างๆนะครับ YouTube Channel และเพจ Facebook นะครับบ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยวันนี้ผมณชนนท์จากลากันแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย